วันนี้น็อตล้อไม่ออกเด้อครับที่ลองมาเอาน็อตล้อออกดูตามสไตล์ช่างต้นสามแยกครับผม ดูดู
ที่ออกไปจากรถ
มันมันล็อกไม่ได้เนาะ
หลอกหลอกเอ๊ะคำเดียวนะ คำยังคำเนาะแน่นๆนะ
มัน มันไม่ได้ลงดินไงมันล็อกไม่ได้ไง ล้อมันหมุน เอาบล็อกบล็อกลมดูบล็อกลมดู ถ้าถ้าไม่ได้ก็ค่อยเจอไฟ
ครับออกไม่ออก ไม่ได้กับไฟแก๊สเลยครับ อ่ะเป็นที่ทอง
ด้ามต่อแล้วก็ยังไม่ได้เด้อครับอันนี้ลองบล็อกลมตัวนี้แรง บล็อก ต้นปั๊บลมแรงยังสุดเลยใช่ไหม
เริ่มแล้วปรับตรงไหนตัวนี้ หมุนทางหรือหมุนไหน
หมุนหาเหลว
หาระดับแล้วครับ
อืมลองหมุนหาไหนมันแรงสุดเอานั่นแหละ ยิงหมุนหมุนยิงดู มันเขา หาเอาได้เออ ได้ไหมนะ ไปไฟแก๊ส ไฟแก๊สแล้วก็บล็อกไฟฟ้ายิงปื๊ดเดี๋ยวก็รุดเลย รถมัน รถมันลุยบ่อทรายบ่อยก็จะลุยน้ำลุย ลุยโคลนบ่อย จะประสบปัญหา น็อตล้อออกไม่ได้ ขาตั้งมูนี่ขาตั้งคู่ใช้งานไม่ค่อยได้ครับผม อ่าใส่ไฟลนสักหน่อยเด้อครับผมมันออกยาก ลนลนตะหัวน็อตพอเด้อต้นเด้ออย่าไปลนสี
เออคุณจะได้ เป็นบอลเลย ลานป้ายางรถใหญ่บานละโบเลย มันไม่เคยสอบมอไซค์มาไปเชื่อมไม่รู้นี่
อืม
ยังไงไฟไหม้กันนี่ไม่เลย ไม่มองสำคัญเป็นไม่
ไม่ห้ำนี่
เออไม่ทำเลยเหรอ มันต้องจะรถไอ้นั่นนะรถติดล้อ พอไม่พอพอไม่ต้องอยู่พอก็มอไซค์
นี่เมื่อกี้มาฟอกดู
เป่าตะหัวน็อต มันโดนความร้อนมันก็จะนี่ พยายามอย่าให้มันโดน โอ๊กเอาบล็อกลงมาโอ๊กเอาบล็อกไฟฟ้ามาโอ๊ก เอาบล็อกไฟฟ้ามา เอา โดนโดนไฟเลยยิงกันน่าจะรุดแล้ว ยังล้นไม่ล้น มันจะรอบนึง
มันแดงไงเนี่ย
มันมันยังไม่แดง ว่าไงจ๊ะ อ๋อแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง เบรกข้างนี่จ้ะ อ๋อครับผมครับ แสดงว่ามันแน่นจัด เอากิน บล็อกลมเหรอ โอ้สีแดงกว่าเลย เออ รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้วควันหุยหุยเลย